สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสวัสดีครับพี่ธรครับ
บ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับต้อนรับสู่รายการวัยรุ่น90ครับผม
ใช่ครับวัยรุ่น90 เทปนี้เนี่ยต่อจากเทปก่อน EP ก่อนนะ
ครับครับ
เราพูดกันเนี่ยเราพยายามบริหารเวลาแล้วแต่ยังไงก็เวลาไม่พอครับ
ถูก
เพราะว่า พูดถึงจักรวาลของนักแสดงนะครับ นักร้อง
ครับ
ศิลปินของชาวจีนที่ผูกพันกับคนไทยมาตั้งแต่ยุค 90 โอ้โหเยอะมากอะ
อืม ครับโถเยอะจริง
เยอะจริงเยอะจริงแล้วก็หลายคนนะที่ตอนก่อนเราไม่สามารถพูดถึงได้ทัน ก็จะมาพูดในเทปนี้นะครับผม
ๆครับ ใช่
เราก็ไล่เรียงเวลามาตั้งแต่ยุคนู้นเลยยุคก่อน 90อีก
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าไม่พูดถึง
ครับ
ดารากลุ่มนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับไม่ใช่คนที่ผ่าน
ครับ ครับ
ซีรีส์จีนหนังจีนแน่นอนนั่นก็คือ4จตุรเทพ
อืมอืม หล่อๆทั้งนั้น
โอ้โหเฟี้ยวๆทั้งนั้น
อ่า
4ก็คือจตุอะไร
อ่า
จตุรเทพเนี่ยเป็นคำนิยามของ
ครับ
ดารานักแสดงชาวฮ่องกง
ครับ
นะครับซึ่งยุคนั้นต้องยอมรับว่าศิลปินชาวจีนเนี่ยส่วนมากที่คนไทยรู้จักจะเป็นชาวฮ่องกง
อืม ใช่
จีนแผ่นดินใหญ่หรือไต้หวันยังมีน้อย
อืม
นะฮะทีนี้4คนนี้มีใครบ้าง
ครับ
คนแรกเนี่ยโอ้โหแค่คนแรกนี่ผมว่าก็ครึ่งตอนแล้วฮะ
ครับ ครับ
หลิวเต๋อหัว
สุดยอดเทพบุตรสุดหล่อของผมเนี่ย
แอนดี้หลิวแอนดี้หลิว
โหสุดยอดมากเลยพูดถึงพี่หลิวนี่ไม่พูดถึงผู้หญิงข้าใครจะแตะไม่ได้นะ
เพลงต้องมาแล้วครับผม
เอาแบบตึ๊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 บ
ตึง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 
ผมนี่ด้วยความที่ดูนานแล้วลืมต้องมาเปิดดูย้อนอ๋อลืมไปนางเอกเป็นลูกคนรวยพระเอกเป็นนักเลง
อ่ะ โห ใช่ ใช
แล้วสุด่ท้ายจบไม่ดีเลยอะเศร้า
sad ending
คลาสสิกคลาสสิก
แต่ว่าเพลงนี่คือคลาสสิกมาก
ครับ
แล้วก็พี่หลิวเนี่ยต้องบอกนะว่าใครเนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนคลับตัวจริงอ่ะจะ
ครับ
คิดแค่ว่าพี่หลิวเนี่ยแสดงแค่ละคร
อ่า
แสดงแค่หนังไม่ใช่นะครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่องมาก
ครับ ครับ
ร้องเพลงเสียงก็เพราะมาก
ถูกต้อง
โอ้โหนี่ไปฟังเพลงที่แกร้องเลย
剩下絕望舊身影，今只得千億傷心憶句。
เป็นไงเนี่ยเพลงที่แบบนำภาพยนตร์ดังไปทั่วโลกนะ
ครับ ถูกต้อง
สุดยอดจริงๆแล้ว
ตอนแรกวันนี้ผมจะใส่เสื้อกล้ามแล้วเหมื
อะไรเงี้ยเลยนะ
อนกะ
ไม่แว้นเข้ามาเลย
ไม่มีมอไซค์เลย
แต่ขอโทษมอไซค์แพงนะ
ครับ แพงมากครับผม
นั่นก็คือหลิวเต๋อหัวนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยผลงานแจ้งเกิดของพี่หลิวเนี่ยที่คนไทยรู้จักก็คือ
อ่า ครับ ครับ
บทเอี้ยก้วย
เอียกล้วยชาย
มังกรหยกภาค 2นะฮะและอีกหลายเรื่องเลยนะอุ้ยเสี่ยวป้องเนี่ยก็เล่นนะเล่นเป็นฮ่องเต้
ครับถูก โอ้ ครับ พี่หลิวเนี่ยอย่าให้เล่นบทที่มีการร้องไห้นะ
โอ้โหอิน
โอ้โหสุดสุด
สุดยอด
สุดมาก
แล้วเป็นคนที่หล่อมาก
ครับ
นั่นก็คือหลิวเต๋อหัวคนที่สองครับหลี่หมิง
ครับ หน้าเหมือนผมเป๊ะ
ตรงไหนครับผม
เนี่ยเอานะเอาไปซ้อนกันเดี๋ยวก็เหมือน
ตอนนั้นเนี่ยซีรีส์เกาหลียังไม่มีนะยังไม่มีมาผมว่าหลี่หมิงเนี่ยสไตล์เหมือนโอป้าเกาหลีอะ
ครับ ใช่
แล้วแบบสาวๆยุคนั้นนะสาวไทยนี่กรี๊ดหมดอะ
หล่อติ๊ตี ถูก
สูง180สะอาดสะอ้านหน้าตาดูโอป้าร้องเพลงก็เพราะแสดงหนังแสดงละครก็เก่ง
ครับ ผมมาชอบของเขาอยู่เรื่องอะไรเทพบุตรอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ใช่ใช่
ที่ตอนจบมาร้องไห้อีกแล้ว
ใช่ใช่แต่จริงๆเขาแจ้งเกิดจากเรื่องนี้ครับเพื่อนรักเพื่อนแค้น
อ่าฮะ
นั่นก็คือหลี่หมิงอีกสองท่านไม่พูดก็ไม่ได้เลยนะครับคนแรกเนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าเขามีความดังในฮ่องกงเป็นนักร้องก็คือจางเซโยเป็นคนที่เสียงดีมากแต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ผมไม่เคยได้ยินเขาร้องเพลงเลยจากใจ
เสียงดีมากเสียงดีมากนะครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นคนไทยก็อาจจะไม่ได้นิยมนัก
อืม อ่า
อีกท่านหนึ่งตอนนี้ก็โด่งดังอยู่นะครับแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วยังหล่อเฟี้ยวเลยกัวฟู่เฉิง
ครับ ครับครับ ครับ โคตรเข้ม
โคตรเท่
อืม
คือจริงๆเนี่ยกัวฟู่เฉิงเนี่ยดังมาจากการเป็นนักร้องแล้วก็นักเต้น
ครับ ครับ
แล้วก็มาเล่นหนังเล่นละครผลงานที่คนไทยคุ้นมากเลยครับฟงหวิน
คือ ฟงหวินมังกรบินกระจุยกระจาย
ขี่พายุทะลุฟ้า
ยุคนั้นที่สร้างปรากฏการณ์เลยนะหนังฮ่องกงที่แบบโอ้โหเขาทำแอนิเมชันที่สวยมาก
โอ้โหสุดยอด แล้วคอมพิวเตอร์กราฟิกอย่างเนียนอย่างเนียนมากนะฮะ
ถูกโอ้โหโคตรโคตรเจ๋งอ่ะ
แล้วก็แบบแกเต้นเก่งอ่ะตอนนี้อายุแบบภาคความหล่อแกมันไม่ได้นั่นคือแค่4คนนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่พูดถึง4ที่เป็นจตุรเทพของ
ครับ
ฮ่องกงแล้ว
ครับ
ไม่พูดถึง4ที่เป็นจริงๆเขาไม่เรียกจตุรเทพนะแต่เขาดังมาจากอะไรที่เกี่ยวเลข 4อันนี้พี่ไก่ต้องรู้แน่นอนเพราะเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนี้คุยกับผมเยอะ
อ่า อ่า ครับ
F4
F4 ดิ
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ผมจำได้อย่างนางเอกอะผมอยากสัญชายสัญชายตลอดอะ
แต่นางเอกน่ารักมากครับ
โอ้ผมชอบอย่างเดียวเขาสักตรงคอเนี่ยผมชอบตรงเนี้ยชอบมากเลย
อย่างน่ารักอ่ะ น่ารักมากน่ารักมากแต่คนไทยเนี่ยจะรู้จักนอกจากซันชายและอีกคนหนึ่งที่แบบกรี๊ดมากก็คือเต้าหมิงซื่อ
ครับ คือ ครับตามิงเซอร์
เต้าหมิงซื่อซึ่งจริงเป็นชื่อตัวละครนะ
ครับ
มีเพื่อนอีก3คนคือเป็นเรื่องของ4หนุ่มที่แบบโอ้โหบ้านรวยอ่ะ
ครับ โอ้โหรวยเหลือเกิน
นางเอกนี่ก็จนหน่อยแต่ก็รักกันเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ให้เมืองไทยเนี่ย
ครับ ครับ
กรี๊ดกันทั้งแบบประเทศเลย
ผมก็คิด
ใช่ไหมแล้วก็เอามาสร้างเป็นหนังจากละครมาสร้างเป็นหนังแล้วจากหนังจากละครเนี่ยญี่ปุ่นนะครับผมเกาหลีนะครับผมรู้
ครับ เกาหลี แล้วเมื่อไม่นานนี่ของไทยเลย
พี่ไทยแล้วเนี่ยนะครับเอามารีเมคนะมาเป็นแต่ละเวอร์ชั่น
น้องไบร์ทเป็นพระเอก อืม
จนถึงขนาดเอาเพลงอ่ะมาแปลงเป็นเนื้อไทยอ่ะ
ถูกต้อง
โหดังไม่ดังคิดดู
ผมก็อยากจะรู้วัฒนธรรมตอนนั้นโอ้โห F4 นี่มึงเดินแอคมากมึงรวยมาก <laughs> โอ้ตาย
ทีนี้นั่นก็คือ4จตุรเทพ 4 F4 จากไต้หวันนะนั่นเป็นจีนไต้หวัน
ครับ ครับ
พูด
พี่ลืมสีสาวไปหรือเปล่าที่พี่บอกพี่เตรียมไว้อ่ะ
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องยอมรับอย่างว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะจะจีนจะเกาหลีจะฝรั่งเนี่ยส่วนมากแฟนคลับมักเป็นผู้หญิงไง
ครับ ครับ อ่า
ก็จะกรี๊ดหนุ่มๆแต่เนี้ยแฟนคลับผู้ชายอย่างเราก็
ถูก
ไม่ค่อยแสดงออก
อืม
ก็เลยอาจจะรู้สึกเฮ้ยดาราผู้หญิงเนี่ยไม่ดังว่าจริงๆดังแต่เราไม่ค่อยพูดถึงกันก็เอางี้ครับในเมืองจีนเนี่ยเขาจะตั้งว่า4ดารุณีหยก
อืม อืม
ก็คือเป็น4สาวที่แบบโด่งดังมากซึ่งจริงเนี่ย
ครับ
มีหลายคนนะแล้วแต่จะจัดกันก็จะมีผมยกตัวอย่างนะ
อ่า ครับ
จางมั่นอี้
โอ้โหโคตรสวย
โอ้หลินชิงเสีย
คมกริบ
หลินชิงเสียเนี่ยอายุเยอะแล้วแต่สวยมาก
ครับ สวยมากครับผม
สาว 2,000 ปีมากแล้วก็โด่งดังมากๆเลยในเรื่องของเดชคัมภีร์เทวดา
ครับ ถูกต้อง
โอ้โห
ชุดโคตรพลิ้ว
เล่นเป็นตรงฟางผู้ป้ายฮะใครรู้นะใครที่ดูก็รู้ว่าจริงๆนะบทประพันธ์เนี่ยคือเป็นผู้ชาย
อ่า ครับ ครับใช่
ที่แบบฝึกวิชาจนแบบกระตุ้งกระติ้ง
ก็ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนมาเล่นจริงๆเขาเอาผู้หญิงเล่นเลยครับ
เล่นไปเลย
โอ้แล้วดังมากๆนะครับ
แต่ด้วยความที่เขาคมด้วยไงหน้าเขาคมด้วยไง
ใช่แล้วเล่นดีมากเล่นดีมาก อีกหนึ่งคนสวยมากๆเป็นอดีตนางงาม
ครับ ครับ
แล้วก็มาเข้าสู่วงการบันเทิงก็คือหวังจู่เสียนโอ้โหสวยมาก
โคตรชอบอ่ะ
สวยมาก
พี่บอกว่าผู้ชายไม่แสดงออกผมนี่ไปซื้อโปสเตอร์มาแปะข้างฝาบ้านเลย
สวยเซ็กซี่ ใช่ไหมฮะ
โอ้โหชอบ
นั่นจะเป็นดาราที่ส่วนมากจะไปโลดแล่นทางจอภาพยนตร์ทีนี้ทางทีวีเนี่ยก็จะมี2คนนี้แหละครับ
ครับ ครับ อ่า
มาคู่กันเล่นแบบเป็น
ครับ
นางร้ายนางดีนะ
อ่า
คนแรกครับเศร้าเหมยฉี
อ่า
คนที่สองนี่เพิ่งเสียชีวิตไปโจไห่เมย
ครับ โอ้ทำไมสาวๆสวยมากผมบอกได้เลย
สวยมาก คือสองคนนี้มักจะประกบกับหลี่หมิงบ่อยนะฮะ
ใช่ใช่บ่อย
กัวฟู่เฉิงบ่อย
ครับ
ก็ยุคนั้นเนี่ยดังคู่กันมาเลยนะครับแล้วก็แฟนคลับในเมืองไทยเยอะมาก
ถูกต้อง
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
พูดมาทั้งหลายทั้งปวงเนี้ยนั่นก็คือในยุคที่เป็นยุค
ครับ
90 แหละ
ครับ
ทีเนี้ยหลังๆ
อืม
90 ก็ยังไม่หมดนะ
ครับ
ดาราจีนดาราฮ่องกงดาราไต้หวันเนี่ยมากันเยอะมาก
อืม
แล้วก็จะเข้าสู่ยุคที่เป็นยุคใหม่
ครับ
นะฮะทีนี้ยุคนั้นเนี่ยพอมีดาราไต้หวันที่เป็น F4 ดังละก็จะมีหนึ่งคนพี่ไก่จำได้ไหม
ครับ ครับ
ตระกูลเขาเรียกเฟรนไชส์องค์หญิ
อ่า
งกำมะลอ
เจ้าเหวยไหม
เจ้าเวย
โหตาโตๆอ่ะ
ตาโตสวยน่ารักแล้วผมจำไม่ได้ว่ากี่ตอนจบนะแต่ว่าดู
อืม หูยาวช่องสามอ่ะผมดูช่องสามอ่ะ
กันไปครึ่งปีอะครับยังไม่จบ
เป็นผู้หญิงเป็นเจ้าหญิงที่น่าตีมากอ่ะ
น่ารักแล้วก็แก่นแก้วนะฉลาดอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้น่ารักโอ้ ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเสน่ห์ของเธอเหมือนอีสาวบ้านทุ่งอะมาเข้าวังอะ
อ่า อ่าฮะ
ฮ่องเต้แบบหลงเสน่ห์ก็คือแบบรักเอ็นดูเหมือนลูกเลย
ครับ พูดถึงเจ้าเหวยเนี่ยผมไปนึกถึงนักแสดงชายอีกท่านนึงนะพี่
ใคร
จงฉืออ่ะ เขาเคยเล่นคู่กัน
เออ ใช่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 
อะไร ฟุตบอลเส้าหลินอะไรของเขาอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้นี่ไงกังฟูฮัสเซิล
อ่านั่นแหละ
ดูสิน่ากินแค่ไหนกันเนี่ยอ๋อด้วยความหิว อร่อยด้วยฮะ
ถ้าพูดถึงโจซิงฉือเนี่ยไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลย
อืม ครับ
เขาเป็นคู่บุญกันเลยฮะ
ครับ
อู่ม่งตะ
โอ้เพิ่งเสียชีวิตไป
โอ้ เล่นดีมากแล้วโจซิงฉือกับอู่ม่งตะเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
ถ้าบอกว่ามีพระเอกต้องมีนางเอกคนนี้นะอันนี้ก็แบบมีพระเอกก็ต้องมีตัวโจ๊กตัวนี้
อ่า มีพระเอก ต้องมีเพื่อนพระเอกด้วย
เพื่อนพระเอกก็มาคู่กันน่ะ
ถูกต้อง
แล้วแบบเฮียโจซิงฉือเนี่ยแกแบบแกจริงๆแกเล่นทีวีมาเยอะนี่ครับเขามีแฟรนไชส์คนเล็ก
อะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าคนเล็กอ่ะ
คนเล็กมาปุ๊บเนี่ยโจซิงฉือต้องมาแล้ว
น่ะจงฉือหมดเลย แล้วก็ชอบเล่นแบบตลกหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆคือดูเหมือนโง่ๆอ่ะแต่สุดท้ายได้เก่ง
เก่งเก่งแล้วก็กระล่อนกระล่อนหน่อย
ผมไปอ่านประวัติเขาเคยเป็นสตันท์แมนมาก่อน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราพูดมาเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่ว่าเรื่องปรากฏการณ์ดาราผลงานเขาอย่างเดียวนะเชื่อไหมว่าท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในยุคนั้นเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับ
ประเทศจีนดาราจีนเนี่ยนำพามาซึ่งอาชีพ
อืม
ที่ทำให้คนไทยในยุค 90 เนี่ยเป็นที่จดจำนะ
ครับ
บอกเฮ้ยถ้ามีหนังจีนมามีละครจีนมาที่ต้องพากย์ไทยนะ
อ่า
ต้องมีนี่แหละครับพันธมิตร
พันธมิตรให้เสียงภาษาไทยโดย
พันธมิตร
พันธมิตรผมเคยอย่างนี้นะผมเลยว่าให้เสียงภาษาไทยโดย
แล้วนอกจากพันธมิตรก็จะมีอีกอันหนึ่งครับ
ไก่ไหม ครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซี
อินซี
อินซีให้เสียงภาษาไทย
แต่ผมเห็นเบื้องหลังพี่ๆเขาหมดแล้วนะคนพากย์เนี่ย
โอ้โหสุดยอด
<laughs> คือ
คือเขาแทบจะกลืนกินตัวละครนั้นไปเลยแล้วเสียงก็สุดยอดมาก
โอ้โห ผมจำได้เลยตอนนั้นอยู่ไอทีวีผมจำได้เลยแล้วหนังซีรีส์ของเกาหลีมาใหม่ๆแล้วพี่ๆพวกนี้มาพากย์แล้วเราก็เป็นน้องเพิ่งมาทำงานใหม่ๆไปดูเขา ตอนเคี้ยวกินเนี่ยเขาก็กินจริงเลยพี่
ใช่ใช่ใช่เขาต้องอินกับตัวละครไงแล้วยังไม่หมดนั่นคืออาชีพของเรื่องของการพากย์
จ๊อบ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 โอ้โห ครับ
จะมีอันหนึ่งที่เป็นภาพจำของคนที่ติดตามเป็น FC
ครับ
ทางเรื่องของจีนนะครับ กำกับโดยฉีเคอ
ฉีเค
คือต้องมีอย่างเงี้ยต้องมีอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงฉีเคเนี่ยพี่ไปดูในหนังกลางแปลงเวลาหนังกลางแปลงโคตรสะใจเลยฉีเคอะไรอย่างเงี้ย
นะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีใบปิดไงใบปิดหนังหรือว่าละครนะโปสเตอร์พวกนี้นะเขาต้องมีเลยถ้าเรื่องไหนเนี่ยฉีเคิมกับ
ครับ โปสเตอร์ อืม ครับ
ตัวจะใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่มากเลย
อย่างกับแสดงนำอ่ะ
ใช่
นะนั่นก็คือเขาเรียกภาพจำของ
ครับ
เรื่องอะไรผลงานของศิลปินชาวจีนที่ต้องมีเนี่ยผู้กำกับ
อืม อืม
มีนักพากย์นะยังไม่หมดเราพูดมาเนี่ยช่วงท้ายๆของ
ครับ
80 90 เนี่ย
ครับ
จะมีตัวละครที่ทุกวันนี้ก็มาโลดแล่น
ครับ
คือถ้าพูดถึงหนังจีน
อืม
จะนึกถึงวัดอยู่วัดหนึ่งพี่ไก่ท่านผู้ชม
พระเทาหลินเปล่า
ถูกต้อง
อืม
วัดเส้าหลิน
ครับ
คือวัดเส้าหลินเนี่ยดังถึงขนาดที่ว่าในยุคหนึ่งเนี่ยประเทศไทยคนที่ไปเที่ยวจีนเนี่ย
ครับ
ต้องมีทัวร์ที่ไปพาไปวัดเส้าหลิน
อืม
เพราะว่าดูหนังจนอินเนี่ยต้องไปวัดผมยังไม่เคยไปนะผมอยากไปนะ
อืม ผมก็ยังไม่เคยไป
แล้วก็คนที่เล่นเป็นหลวงจีนแล้วแบบจดเป็นที่จดจำของคนไทยเลยต้องคนนี้เลยครับ
ครับ ครับ
หลี่เหลียงเจีย
โอ้โห
เขาบอกว่ายุคก่อนเนี่ยถ้ามีบรูซลีมีเฉินหลงยุคกลางจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังต้องมีคนนี้ครับ
อืม ครับ ครับ
หลี่เหลียงเจียหรือภาษาอังกฤษก็คือเจ็ตลี
เจ็ตลีเจ็ตลีโอ้โกอินเตอร์ไปแล้ว
สุดยอดไปแล้วแล้วเขาดังจากเรื่องของการเล่นเป็นหลวงจีนวัดเส้าหลินแล้วก็คือตอนหลังก็มาดังจากหวงเฟยหง
ครับ หงเฟยหง
ทุกภาคครับต้องเป็นเจ็ตลี
ครับ
นะฮะ ในยุค ปัจจุบันเกือบจะปัจจุบันแล้วนะใกล้ๆปัจจุบันแล้วก็ต้องเป็นคนนี้ครับคนรู้จักวัดเส้าหลินก็ต้องรู้จักมวยหยงชุนอีกอันหนึ่ง
ครับ จานยิบมัน
ยิปมันซึ่งยิปมันเนี่ยท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้
ตึงตึงนี่เขาจะนิ่งๆมาก
คน นิ่งๆมากนิ่งๆมาก
ผมว่า
คนที่เล่นเนี่ย
สตีเวนเซลกันอ่ะเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเขาชอบเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมว่าใช่นะ ใช่ไหมใช่ไหม
ผมว่าใช่ผมว่าใช่
ซึ่งคนที่เล่นเนี่ยก็คือตัวละครคนนี้นะท่านนี้ก็คือคุณดอนนี่เยน
ครับ ตอนนี้เยิน
ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็โกอินเตอร์ไปเล่นหนังฮอลลีวูด Star Wars เลยเล่นไปแล้ว
แทบจะทุกเรื่องเลย
ใช่แล้ว
ไปสุดอ่ะ
นั่นคือสุดยอดมากทีนี้ อันนี้คือ 90 จริงมีแค่นี้แหละแต่ทีมงานเราบอกว่าไม่ได้พี่ไก่
อืม อืม ครับ
พี่ธรพี่ไก่ไม่ได้เลยต้องพูดถึงดารายุคปัจจุบันให้ผมหน่อยผมเป็น
อืม
FC อ่ะ
อืม
พอดีเลยครับอยากพูดพอดี
ครับ
ลิขิตรัก 3,000 ปี
ครับ
ซึ่งหนึ่งในตัวละครก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดารุณีหยกของยุคนี้เลยครับของเมืองจีน
แฟนผมเอง
อ่ะแฟนคุณเลยเหรอ
จ้ะ ทำไมอะผมชอบของผมอ่ะ
เจ้าลู่ซือ
เพราะผมชอบของผม
โอ้น่ารักมาก
ผมดู TikTok นางทุกวันอ่ะ
น้องเจ้าลู่ซือนี้แก้มจะป่องๆหน่อยนะจะมีซึ่งในยุคนี้นะจะมีไม่ใช่แค่เจ้าลู่ซือนะที่โด่งดังก็จะมีเจ้าลู่ซือ
น่ารักชอบ อืม ครับ ครับ
มีไปลู่
อ่า
ไปลู่แล้วก็ถ้ายุครุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังวัยรุ่นยังสวยอยู่ก็จะมีเจ้าลี่อิงนะ
สวยหวาน ครับ ครับ คนนี้เปล่าที่พี่บอกว่ารวยนักรวยหนาเนี่ย
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งเหรออ่ะคนไหน
หยางมี่
อย่างมี่ใช่ไหม
นี่ก็จะสี่คนนี้คือที่สุดแล้วนะครับส่วนผู้ชายไม่พูดถึงครับ
อืม ครับ เอา คุณจะมาแบ่งอย่างนี้ไม่ได้คุณก็ต้องพูดถึงเขาหน่อยดิ
มีดังหลายคนนะมีเสี่ยวจ้านนะ
ครับ ครับ
มี นะขึ้นตามเนี้ย
ผมจะบอกว่า
<laughs> เยอะมาก
พี่ธรเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะว่างเมื่อไหร่ปุ๊บดูซีรีส์จีนอย่างเดียวเนี่ยชวนผมเข้าวงการดูซีรีส์จีนอยู่เนี่ย
อย่าชวนคุยเรื่องเกาหลีเกาหลีผมก็ใช่ย่อย
เห็นไหมล่ะ
<laughs> นี่เกาหลีผมมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะมาคุยได้เลย
ใครครับ
รู้เยอะไหมผมว่าเยอะผมด้วย
ใครครับ
นี่ต้องไปถามพี่กนก
อ๋อผมรู้แล้วถ้าเอ่ยพี่กนกเนี่ยจะต้องมีหนึ่งคนแน่ที่ไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนเนี่ย
ใช่อยู่บ้านกันเนี่ยคนหนึ่งดูบอลคนหนึ่งดูซีรีส์
ครับผู้บริหารผมเองครับพี่ปุ้มพี่ปุ้มพี่ปุ้ม
เดี๋ยวว่าจะเชิญแกมาออกเลยครับว่า
ครับ
นั่นคือทั้งหมดของจักรวาลซีรีส์จีนศิลปินจีนหนังจีนนะพี่ไก่บอกว่าเอ้ยผมทำการบ้านตอนนี้หนักมากเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ไก่หนึ่งตอน
ครับ
เอาเป็นอะไรดีครับผม
พี่เลือกไหมผมเถอะจริงๆเนี่ยพี่ข้ามสาวสวยของผมไปทั้งสองคน
ใครอ่ะ
ทั้งซูฉีวิเวียนผมพี่ไม่พูดถึงเลยนะหวานสวยใสเลยนะ
อ๋อ อยากรู้ไหมครับว่าพี่ไก่รู้จักจากหนังอะไร
เขาถ่ายแบบ
โอเค
ถ่ายแบบ
และนั่นคือทั้งหมดจริงๆครับแล้วก็อยากจะชมเรื่องราวอะไรเล่าย้อนรำลึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
90 นะครับ
ครับ
ก็แนะนำเข้ามาได้ให้ทีมงานของเราจัดเตรียมมานะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ใช่
Smart Vintage เช่นเคยครับที่เป็นผู้สนับสนุนให้เรานะอยากฟังเพลงเพราะๆให้เพราะมากขึ้นก็ติดต่อ
ครับ ครับ ใช่ใช่
Smart Vintage นะครับอย่าโทรไปแค่ถามอย่างเดียว
ครับ ซื้อให้เขาหน่อยซื้อหน่อยเถอะ
ซื้อหน่อยนะ
ขอร้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำเสื้อแจกแล้วนะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไม่งั้นนะทำไมพี่มีเสื้อแจกนะใครที่อยากได้เสื้อวัยรุ่น 90น่ะติดต่อเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาแนะนำกันเข้ามาวันนี้ตกหล่นใครไปบ้างสัปดาห์ที่แล้วตกหล่นใครบ้างต้องโอ้โหมันเยอะจริงๆ
ติดต่อได้หน้าจอนี้นะครับผม มันเยอะเยอะจริงเยอะจริง
ไม่รู้จะทำยังไงให้มันอยู่มาย่ออยู่ใน 20 กว่านาทีได้
โอ้ ผมว่าน้องๆน้องๆดาราไทยอ่ะ
ถูก
เพราะเราโตมาเนี่ยดาราจีนกับดาราไทยนี่เรารู้จักแทบแบบไม่ได้ต่างกันเลย
ครับ ครับ
นะครับผมและนั่นคือทั้งหมดจริงๆครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ